จุดเด่นของร้านเอื้องคำสายคืออะไรครับ
เป็นอาหารเหนือที่หาทานได้ยากค่ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่เราเนี่ยพัฒนาสูตรขึ้นมาภายในครอบครัวของเรา ซึ่งสูตรอาหารเนี่ยมีมากว่าร้อยปีแล้วค่ะ ของหลวงอนุสารสุนทรค่ะ
ครับ ในส่วนหน้าร้านน่ะมีตลาดวันไหนบ้างครับ
ถ้าในส่วนตลาดเกษียณมาร์เก็ตเนี่ยจะเป็นทุกวันเสาร์อาทิตย์ที่หนึ่งและสามนะคะ ก็ตลาดจะเริ่มตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงบ่ายสองค่ะ ก็สามารถมามีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่ก็แวะมาเยี่ยมป้าป้าลุงลุงได้ค่ะ ก็มาให้เป็นกำลังใจแล้วก็มาคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ เพราะว่าป้าป้าลุงลุงทุกคนเขาอยากจะมีคนพูดคุยด้วย เขาอยากจะแบบว่าโชว์ว่าเขาทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กลับมาที่เมนูเด็ดของร้านเป็นเมนูอะไรครับ
เมนูเด็ดของร้านนะคะ เราจะเรียกว่าเมนูอาหารบ้านตึกค่ะ ซึ่งเป็นเมนูที่เราใช้เรียกอาคารที่เป็นอยู่ในกลุ่มตระกูลของเรา เรียกว่าบ้านตึก แล้วก็สูตรอาหารชนิดนี้เนี่ยถูกคิดค้นขึ้นในบริเวณบ้านตึก เป็นการเอาอาหารล้านนาเนี่ยมาฟิวชั่นกับอาหารจีน แล้วก็อาหารฝรั่ง ซึ่งเมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วเนี่ยเอามาผสมกันจนตอนนี้ก็ยังรับเอาสูตรมาทำให้ท่านได้ลองทานอยู่ค่ะ ก็จะมีหลายเมนูค่ะของอาหารบ้านตึก แล้วก็ยังมีเมนูอาหารเหนือทั่วไปที่อาจจะรู้จักกันแล้ว แต่รสชาติจะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน